ป่าว่างเสมอแต่เธอว่างไหมคนดี ป่ามีของดีที่เธอนั้นต้องตะลึง ป่ารอรอรอให้วันที่คอย มาถึง รักเธอฝังตรึงไม่เคยเปิดเผย ความใน ป่าคิดวางแผนจะไปเที่ยวไหน กันดี ป่ามีตั๋วฟรีพร้อมบินไปเที่ยว สุขใจ ป่ารอรอรอว่าเธอจะไป ด้วยไหม หากเธอพร้อมใจสวรรค์จะเป็นของเรา ป่าสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินมีค่า ที่ดินเงินตราไม่แพ้ใครเขา จุดอ่อนอย่างเดียว ปลาเปลี่ยวปลาเงา ป่านี้ว่างเปล่าป่าไม่มีใคร ป่าว่างเสมอให้เธอเป็นคู่เดินทาง สวมแหวนนิ้วนางข้างซ้ายให้เธอมั่นใจ ป่ารอรอรอว่าเธอจะมาวันไหน ส่งรายหัวใจหากเธอกับป่า โอเค